ปิดฝาไว้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องลินดาพาลุยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาถนอมมะขามจ้ะ ค่ะ อุปกรณ์ของเฮาก็บ่หลายจ้ะ มีแค่กระปุกจ้ะ มีด ถาดค่ะ แล้วก็มะขามจ้ะ ค่ะ มาเบิ่งวิธีกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ แกะมะขามจ้ะ มะขามเฮาเริ่มสุกแล้วจ้ะ มะขามอยู่สวนเริ่มสุกจ้ะ ทีนี้ก็เลยจะมาถนอมมะขามให้กินดนๆจ้ะ ก่อนอื่นเลยกับ แกะเปลือกออกเลยจ้ะ มะขามมันสุก คักแล้วจ้ะ มันแห้ง แต่ว่ามะขามมันต้องแห้งจังสี่จ้ะ จึงอยู่ดนจ้ะ ถ้าซุ่มๆแน่มันบ่ค่อยดีปานใดค่ะพี่น้อง ถ้าจะให้ดีก็จะจะแห้งๆจังสี่ล่ะจ้ะ จึงเก็บไว้ได้ดนจ้ะ วิธีแกะก็บ่ยากเลยจ้ะ อันใยมะขามนี่ก็มีประโยชน์ด้วยจ้ะ เอาไว้ถูโตก็ได้ค่ะ เพื่อทำความสะอาดร่างกายค่ะ ขัดผิวก็สะอาดดีจ้ะ บ่ค่อยติดมือค่ะ เพราะว่ามะขามเขาแห้งนะจ๊ะ มะขามต้นนี้ส้มเลยจ้ะ บ่ต้องใส่หลาย บ่ต้องใส่เบิดหน่วยจ้ะ ถ้าติดต้มยำ ใส่ประมาณสักข้อสองข้อนี่ก็ส้มแล้วจ้ะ แกะก็บ่ยากเลยค่ะ แดงสวยจ้ะ น่ากินเลยค่ะพี่น้อง เอาไป สีแดงสวยน่ากินเลยค่ะ ปอกเปลือกมะขามเสร็จแล้วเด้อจ้ะ ทีนี้ก็จะแกะเม็ดมะขามเลยค่ะ ที่แกะเขาก็บ่ยากปานใดจ้ะ วิธีแกะเขาก็บ่ยากเลยค่ะ จิ้มช่วงกลางเม็ดเลยค่ะ เพื่อจะเอาเม็ดออกค่ะ ที่แกะบ่ยากเลยนะคะ วิธีแกะเฮาบ่ยากเลยจ้ะ วิธีนี้จะเฮ็ดให้มะขามบ่เป็นมอดจ้ะ ถ้าบ่เอาเม็ดมันออก มอดก็จะเข้ามากินเม็ดมะขามจ้ะ เม็ดมะขามก็กินได้ด้วยจ้ะ เอาไปคั่วจ้ะ คั่วกินเล่นได้เลยจ้ะ เฮ็ดวิธีนี้เก็บไว้กินเป็นปีก็บ่เสียจ้ะ วิธีเก็บมะขามจ้ะ วิธีถนอมมะขามแบบนี้เฮ็ดให้มะขามเฮาบ่เป็นมอดจ้ะ ถ้าเฮาแกะเม็ดแล้ว มอดจะบ่มาเลยค่ะพี่น้อง มอดจะบ่มา ถ้าบ่แกะเม็ดมะขามมันจะอยู่ได้บ่โดนเลยจ้ะ ไปเฮ็ดกับข้าวก็ ถ้าไปเฮ็ดอาหารก็สบายจ้ะ เพราะว่าเราแกะเม็ดออกไปแล้ว มันก็จะบ่มีหยังเลยค่ะ ใส่แล้วก็ ถ้าใส่แกงใส่หยัง ถ้าใส่แกง มะขามก็จะละลายไปเลยค่ะบ่มีเม็ด สะดวกค่ะ ทำใส่กับไว้กิน มะขามมีประโยชน์หลายอย่างนะจ๊ะ มะขามสามารถเฮ็ดกับข้าวได้หลายอย่างเลยจ้ะ ไว้แกงส้มแหน่ ตำบักหุ่งแหน่ ต้มยำ ประโยชน์หลายอย่างจ้ะ ขัดผิวก็ได้แล้วจ้ะหลายอย่างค่ะ วันนี้ก็จะนอมถนอมมะวันนี้ก็จะถนอมมะขามให้กินดนๆจ้ะ ค่ะมะขามตอนนี้ก็แกะเม็ดเรียบร้อยแล้วจ้ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ นุ่มจ้ะ น่ากินจ้ะ รสชาติก็จะสมแน่นะจ้ะ เปรี้ยวมากค่ะ น่ากินมากๆเลยจ้ะ กระปุกนี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้วด้วยจ้ะ เก็บใส่กระปุกเลยค่ะ ใส่กระปุกเอาใส่กระปุกค่ะ เอาไว้กินก็ได้ค่ะ หรือว่าเอาไว้ขายก็ได้นะจ๊ะพี่น้อง ไว้ขายก็ได้กินก็ได้จ้ะ หรือว่าจะทำเป็นของฝากก็ได้นะคะ ขามเปียก ไม่ได้ใส่กระปุก ใหญ่จ้ะ ใส่กระปุกเล็ก น่ารักดีค่ะ กระปุกน้อย เอาไว้ใส่ ตู้เย็นนะจ๊ะ ปิดฝาไว้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เอามะขามใส่กระปุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เอามะขามนี่ไปใส่ตู้เย็นไว้ด้วยจ้ะ มะขามเฮาจะบ่ดำ แล้วก็ป้องกันมอดน้ำจ้ะ ถ้าเอาไว้ข้างนอกมะขามเฮาสิดำจ้ะ บ่น่ากินค่ะพี่น้อง แล้วก็มอดก็กินน้ำด้วยค่ะ ดนๆไปก็มอดก็จะขึ้นจ้ะ ค่ะ วิธีของเฮาก็คือไปใส่ตู้เย็นไว้ด้วยจ้ะ เพื่อให้มะขามยัง ความคงสภาพคือเก่าจ้ะ บ่ดำบ่แลจ้ะ แล้วก็บ่ป้องกันมอดจ้ะ ค่ะ ส่วนคลิปของเฮามื้อนี้ก็เสร็จแล้วเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้นำค่ะ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ